Carlos Alberto Tevez. Number 28, Cristiano Ronaldo.
และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ และนี่คือทีมเซลตาบีโก เกมกำลังจะเริ่มครับเซลตาบีโกจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
โนลิโต
ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
โมเสส
จังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
อาลาโก ซัวเรส
พยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับไปฉลับกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย
คริสเตียโน โรนัลโด ซัวเรส ลาโกอัสปาส
โอ้บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปเยอะเลยครับ โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ เกมนี้ผู้เล่นของเซลตาบิโก้โดนใบเหลืองอีกแล้วครับคุณอดิศร
ครับผู้ตัดสินต้องให้เลยครับใบเหลือง
เข้าไปสกัดหนักอย่างนี้นะครับก็มีสิทธิ์ฟาวล์เลยครับ
จังหวะเข้าบอลพลาดไปนะครับไม่เจอบอลเลยครับโอ้โหฟาวล์ครับ
เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายครองบอลไว้ได้ครับ แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ลูกนี้เกือบจะเป็นโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูของพวกเขาแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าผู้ช่วยตัดสินถือว่ายังตาไวนะครับยกธงขึ้นมาว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับแต่ถ้าดูแล้วก็ต้องถือว่าเขายกธงขึ้นมาได้ถูกแล้วครับ
ลาโกอัสปาส
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
อาลาโก
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
โทมัส มุลเลอร์
และเขาก็ยิง เลยครับ
Fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
เขายิงลูก นี้ได้เฉียบขาดจริงๆ ครับแต่บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
มุลเลอร์
โทมัส มุลเลอร์ครับพยายามที่จะเลี้ยงเจาะแนวรับไปให้ได้ครับ เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
โซเลส ลาโกอัสปาส
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ลูกนี้ถือว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ กองหลังต้อง สกัดบอลทิ้งไปก่อนแล้วครับ
Substitution on the field.
เล่นเพื่อความแน่นอนไว้ก่อนครับ
Going on now is number 21.
เอาละครับและทีมของพวกเขาครับกำลังจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ฮุมเมลส์
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงและลูกนี้ยิงเลยครับ
Play has stopped for a substitution.
ดูนะครับลูกนี้ น่าจะเป็นประตูขึ้นนำของพวกเขาจริงๆ ครับแต่บอลมันหลุดออกนอกกรอบไป
Going on the field is
ไม่น่าเชื่อ
number 8.
เอาละครับขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ ตรงนี้เป็นลูกทุ่มครับ
ลาโกอัสปาส
บุกุตัวครับไปถึงบอลสบายๆ
คริสเตียโนโรนัลโด
เกมยังเสมอกันอยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าเซลตาบิโก้ยังคงต้องการประตูขึ้นนำให้ได้ครับ โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
ซัวเรส
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ84 นาทีของเกมแล้วนะครับเหลือ6 นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้น เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
ครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วง ทดเวลานี่นะครับทดมา2 นาทีครับน่าจะได้เลยครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับไม่เสียประตูครับ
Substitution taking place. Going on is number 11.
การทีมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ ต้องดูครับว่าใครจะออกแล้วใครจะลงไปแทนครับ เอาครับตอนนี้พวกเขาต้องการประตูขึ้นนำครับ เพื่อที่จะลดความกดดันถ้าหากนำก็น่าจะเล่นสบายขึ้นครับ
Now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about.